เรอลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิงเสือเป็นสัตว์ที่น่ากลัวสำหรับพลานและชาวบ้านทั่วไปแม้วาป่าในปัจจุบันจะได้ลดน้อยถอยลงไปมากแต่ก็ยังมีข่าวเรื่องเสือออกมาจากป่าอยู่บ่อยๆเมื่อช่วงสิบกว่าปีที่แล้วพลานกับปลาก็เลิอกอาชีพล่าสัตว์ไปหมดไม่ได้จับปืนมานานจนแทบจะลืมเลือนป่าก็ไม่มีโอกาสได้เข้าไปเหยียบย่ำเหมือนแต่เกา่า พื้นป่าเก่าดมสมบูรณนะ์นาทึบเขียวโชมมากขึ้นจากวันเวลาที่พื้นป่านั้นเปลี่ยนเป็นเขตอนุรักษ์แต่ก็ยังมีคนเข้าไปลักลอบล่าสัตว์ป่าอยู่บ่อยๆความเชื่อเรื่องอาถรรพ์และเรื่องลึกลับต่างๆก็เริ่มจางหายไปจากชาวบ้านจนมีข่าวว่ามีคนที่แอบเข้าไปล่าสัตว์ในป่าถูกเสือฆ่าตายและมีคนได้รับบาดเจ็บและหนีรอดมาได้ที่ตายอยู่ในป่านั้นสองคน หัวหน้าโชตที่เป็นเจ้าหน้าที่กับลูกน้องอีกสองคนได้รับแจ้งเรื่องเสือจากผู้ใหญ่เข้าก็รีบเดินทางมาที่หมู่บ้านทันทีเพื่อหาหรือเรื่องจะจัดการกับเสือ,อยังไงเพราะลองมันได้กินเนื้อคนเข้าไปแล้วนั่นจะทําให้มันมาดักล่าคนไปกินอีกเป็นแน่ในหมู่บ้านนั้นมีพลานเก่าที่มีฝีมือมากอยู่คนหนึ่งมีชื่อว่าพลานสนผู้ใหญ่บ้านจึงให้เด็กไปตามพลานสนมาพบ ตัวพลานสนนั้นแกมีอายุปาเข้าไปเจปีแล้วแต่ก็ยังดูแข็งแรงกระชับกระเชงไม่ต่างกับนุมน่มๆแม้ฝีมือการใช้อาวุธจะลดน้อยถอยลงไปตามกาลเวลาเมื่อพลานสนมาถึงก็ได้พูดคุยปรึกษากันทั้งผู้ใหญ่บ้านและกลุ่มของหัวหน้าชนพลานสนออกอาการตื่นเต้นไม่ใช่น้อยเพราะล้างหลาจากผืนปามานานจะได้มีโอกาสได้เข้าไปอีกครั้ง พะผ่านสนนั้นรู้เรื่องของเสือนั่นเป็นอย่างดีหลังแยกย้ายกันไปจัดเตรียมข่าวของเข,ขื่อไม้เขื่องมือกันเรียบร้อยผ่านสนเกิดกลับมาพร้อมกับปืนแก๊ปเก่าๆที่ดูเหมือนจะผ่านการใช้งานมาอย่างโชกโชนพร้อมกับยามใบเก่าๆที่มักจะเห็นแกสะพายไว้ตลอดเวลาแก่กับพากลุ่มของหัวหน้าชดที่มีปืนเพียงกระบอกเดียวเท่านั้น เดินเท้าเข้าป่าไปตามทางที่แกพอจะจำได้เลาะหาเส้นทางที่ผู้ใหญ่ได้บอกเอาไว้ตามคำบอกเล่าของผู้ที่หลอดชีวิตมาได้พลานสนได้บอกกับหัวหน้าโชดและชี้ให้ดูทางนั้นแต่กลับไม่ไปตามเส้นทางที่บอกด้วยความแปลกใจหัวหน้าโชดก็เลยถามพลานสนแกก็บ,บอกว่าเสือที่ได้กินคนเข้าไปแล้วนั้นมันอาจจะไม่ใช่เสือธรรมดาอีกต่อไป อาจจะกลายเป็นเสือสมิงตามความเชื่อโบราณแต่ด่านหัวหน้าโฉดกับลูกน้องกลับไม่เชื่อเรื่องเลวไหลที่พลานสนนั้นบอกจึงพยายามจะพูดโต้แย้งไปต่างๆนานา,นาจนพลานสนต้องเล่าเรื่องบางอย่างให้ฟังว่าตนเองนั้นมีเพื่อนที่เป็นพลานด้วยกันอยู่สมัยก่อนมีชื่อว่าพลานทัพมีความเก่งการเรื่องวิชาอาคมเพราะเคยบทเรียนมาแล้วหลายพรรษาช่วงสมัยที่เข้าป่าด้วยกันนั้น พลานทับเคยช่วยชีวิตตนมาแล้วหลายครั้งครั้งที่จำได้ติดตาตอนเข้าไปล่าหมูป่าหลังจากที่ยิงหมูป่ากันตายจูจ่ๆเสือกั็พุ่งปวดออกมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวไม่รู้ว่ามันตามหมูป่ามาหรือไม่ตนจึงทิ้งปืนแล้วรีบปีนขึ้นต้นไม้ที่อยู่ใกล้ที่สุดด้วยความตกองใจมองหาพานทัพกับเห็นยืนนิ่งประจันหน้ากับเสือนั่นอย่างไม่เกรงกลัว ตนก็รีบร้องบอกให้พลานทัพนั้นรีบปีนขึ้นมาบนต้นไม้แต่พลานทัพกลับทำในสิ่งที่ไม่คาดคิดพลิบตาเดียวที่พลานทัพบนพื้นพําพื้นพัอยู่ล่างก็กลับกลายเป็นเสือโครงลายพาดกอนไปต่อหน้าต่อตาทันทีกระโจนเข้าฟัดกับเสือตัวนั้นจนฝุ่นตลบคาคลุ้งไปทั่วเพียงคู่เดียวเจ้าเสือนั่นกระลีบกระโจนหนีไปได้เพราสู้กับเสือในล่างของพลานทัพไม่ได้ วัวพลานทับจึงได้กลายล่างกลับมาเป็นคนอีกครั้งยืนล้องเรียกตนที่นั่งตัวสั่นอยู่บนต้นไม้ให้รีบลงไปด้านล่างแต่ตนนั้นกลัวไม่กล้าจะลงไปเมื่อพูดคุยกันอยู่สักพักจึงได้ยอมลงไปจากต้นไม้พลานทัพก็ได้เล่าเรื่องที่ตนเองนั้นกลายเป็นเสือให้ฟังว่าได้ไปล่ำเรียนวิชาเสือสมิงมาในช่วงที่ยังบวชเรียนอยู่ กว่าจะเอาไว้ป้องกันตัวเมื่อเกิดมีภัยขึ้นมาหลังจากเหตุการณ์วันนั้นมาก็พากันเลืกลาสัตว์หลังจากที่มีการสั่งห้ามจากทางการพลานทับเลยขอหลบซ่อนตัวใช้ชีวิตอยู่ในป่าใครที่แอบเข้ามาล่าสัตว์ก็มักจะเจอกับเสือที่ไล่ตะเพื่อนออกไปทันทีชาวบ้านหลุ่นหลังๆอาจจะไม่มีใครได้รู้จักกับพลานทับแล้วหรือที่รู้ก็คงคิดว่าตายไปแล้ว แต่ตัวของพลานสนนั้นเป็นเพื่อนกับพลานทัพและรู้ดีว่าพลานทัพเป็นเสือตัวที่ชาวบ้านนั้นเห็นที่แย่ไปกว่านั้นก็คือพลานทัพได้กินคนเข้าไปแล้วอาจจะกลายเป็นเสือสมิงเต็มตัวไม่ว่าหน้าไหนคงได้กลายเป็นเหยื่อกันหมดแต่พลานทัพเคยบอกถึงวิธีฆ่าเสือสมิงเอาไว้กับตนหากว่าวันหนึ่งแกต้องกลายเป็นเสือสมิงไปจริงๆ เลยได้มอบมีดหมอและลูกตะกัวลงอาคมไว้ให้กับตนจำนวนหนึ่งที่ตนนั้นใส่ยามสะพายไว้ตลอดเวลากลุ่มของหัวหน้าโชดก็ได้เถอฟังฟังไว้แบบไม่อยากจะขัดทั้งหมดมาหยุดพักค้างแหลมอยู่กลางป่าห่างจากจุดที่เสือฆ่าคนตายไปอีกด้านเพราะพลานสนรู้ดีว่าพลานทัพมาอาศัยอยู่ในถ้ำบริเวณแถบนี้แต่สภาพป่านั้นเปลี่ยนแปลงไปมาก จนแทบจะจำไม่ได้เลยมองหาปากทางเข้าถ้ำไม่เจอแกจัดการมัดทางไว้บนต้นไม้สองต้นใกล้ๆก,กันเชื่อว่าเสือน่าจะรู้ตัวแล้วว่าได้มีคนบุกลุกเข้ามาในถิ่นของตนแล้วก็สั่งให้ทุกคนนั้นหลีกพินขึ้นไปอยู่บนหนังห้างห้ามลงไปเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหัวหนาโชดอยู่กับลูกน้องสองคนส่วนอีกคนนั้นอยู่กับพรานสน ดูทุกคนไม่ค่อยจะเชื่อใจพรานสนมากนักแต่แกไม่อยากจะพูดมากก็ได้แต่นั่งเงียบๆสังเกตการไปเรื่อยๆตกค่ำโหน้าโชดกับลูกน้องดูจะวาดระแวงตลอดเวลาอาจจะเป็นเพราะบรรยากาศและเสียงที่แปลกๆที่เกิดขึ้นในป่านิยามค่ำคืนฟังดูแล้วมันดูร้อนๆอ,อย่างไงพี่คนเลยไม่มีการพูดคุยใดๆกันเกิดขึ้นขณะที่ความเงียบปกคมก็มีบางอย่าง วิ่งฟ้าความมืดเข้ามาทางนั่งห่างทุกคนนั้นพากันมองเป็นตาเดียวกันหมดเพราะสิ่งที่วิ่งเข้ามานั้นเป็นชายแก่ที่ดูเหมือนจะบาดเจ็บมาด้วยวิ่งมาฟบอยู่ใต้ห่างของหัวหน้าโชดกับลูกน้องแม้จะมืดแต่ก็มองเห็นได้ลางๆว่าเป็นพลานทับเพื่อนรักพลานสนเลยส่งเสียงร้องทักไปก่อนไอ้ทับนั่นเองใช่ไหมชายแก่นั่นชมเลืองมองขึ้นมาที่นั่งห่างของพลานสน ด้วยสายตาขวางขวางแต่ไม่ตอบอะไรแม้จะดูแก่ไปมากแต่พลานสนยังจำได้อย่างแม่นยำหัวหน้าโชดก็ร้องถามขึ้นมาบ้างว่าเป็นอะไรมาหรือครับลุงหนีอะไรมาครับเสียงตอบแบบแผ่วๆว่าหนีเสือมาทุกคนสะดุ้งเฮือกยกเว้นพลานสนหัวหน้าโชดรีบบอกให้ปีนขึ้นมาบนหนังห้างแต่ชายแกกลับบอกว่าเสือนั่นมันหนีไปแล้ว ฉั้นปืนขึ้นไปไม่ไหวหรอกหัวหน้าชดส่งปืนให้ลูกน้องแล้วลุกปวดปีนลงไปด้านล่างทันทีพลานสนทำท่า,ทาจะร้องห้ามแต่ก็ไม่ทันหัวหน้าชดกระโดดตกลงไปอยู่ที่พื้นแล้วพลานสนยกปืนขึ้นร้องเสียงลันอย่านะเองไอ้ทัพหัวหน้าชดไม่สนใจเสียงของพลานสนร้องบอกลูกน้องให้ลงมาช่วยกันทำแผลให้กับพลานทัพ ลานสนทำท่าสายหัวเบาๆได้แต่จับปืนเล็งไปที่พรานทับแบบไม่วางสายตาเพราะคงทำได้เพียงเท่านั้นนั่งนิ่งมองทั้งหัวหน้าและลูกน้องทำแผลให้กับพรานทับแต่จู่ๆทั้งขู่ก็ต้องพะงางงายท้องเพราะหล่างของพรานทับกับกลายเปลี่ยนเป็นเสือลายผาดก่อนตะปลบปลูกน้องกัดคอกระชากเลือดพุ่งทลักไม่ทันจะได้ร้องกิชัก กระตกขาดใจตายทันทีพากันร้องเสียงลั่นหัวหน้าโชดถึงกับเข่าอ่อนสุดลงกับพื้นจนเสียงปืนดังสนั่นขึ้นบังลูกตะกวัวคมสามสี่เม็ดที่บรรจุลงในลำกล่องของปืนแกปพุ่งเข้าใส่ล่างเสือลายผาดก่อนก่อนที่มันจะสะดุ้งสุดตัวเหมือนโดนน้ำร้อนลวกรีบกระโจนหนีไปทันที ปล่อยให้หัวหน้าชวดนั้นกระเสือกระสนรีบปีนกลับขึ้นมาบนนั่งห้างขณะที่แกก็กําลังอัดดินปืนกอกลูกตะกัวจนเสร็จเห็นหัวหน้าชวดนั่งตัวสัน่นนิ่งเงียบไม่พูดไม่ช้ามองล่างไล้วิญญาณของลูกน้องที่นอนตายอยู่ด้านล่างไม่มีเสียงพูดจาใดๆกันอีกจนกระทั่งลูกเช้าพลานสนก็บอกให้หารมนั่นให้เจอก่อนพลานทัพ ต้องนี้ไปซ่อนอยู่ในถ้ำนั่นแน่หากันอยู่สักพักก็พบรอยเลือดหยด,ดเป็นทางหายเข้าไปในพุ่มไม้พอแวกเข้าไปดูก็พบกับปากทางเข้าถ้าที่ถูกปกคลุมไปด้วยพุ่มไม้เตี่ยๆจนมองไม่เห็นมีร่างของพลานทัพนอนตายจมกองเลือดอยู่มีบาดแผลที่เกิดจากลูกกระสุนลงอาคมของตนเป็นรูอยู่สามสี่รูตามร่างกา สภาพนั้นทำให้หัวหน้าชุดกับลูกน้องพูดอะไรไม่ออกเพราะล่างของพลานทับส่วนบนนั้นไม่ต่างกับคนทั่วไปแต่ว่ามีรายเกิดขึ้นไม่ต่างกับเสือส่วนด้านล่างนั้นยังกลายเป็นเสืออยู่ครึ่งตัวเมื่อพบว่วเสือสมิงนั่นได้ตายแล้วจึงได้พากันย้อนกลับมาที่นั่งห้างเพื่อทำแคล่ลลางเอาศพของลูกน้องกับเขาหมู่บ้าน ไม่มีใครถามไทยอะไรกับพลานสนอีกจนถึงหมู่บ้านพลานสนก็แยกตัวไปทันทีหัวหน้าชุดกับลูกน้องคงจะเข้าใจอะไรมากยิ่งขึ้นและจดจำเรื่องที่เกิดขึ้นไปตลอดชีวิต